ประมาณนั้น
ขนมจีนปลาร้านัวค่ะ ต้มน้ำด้วยค่ะ ก็มีกะปินะคะ ใส่กะปิเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำปูเข้าไปได้ค่ะ น้ำปูให้มันเป็นสีดำขึ้นนะคะ ให้มันเป็นสีน้ำปลาร้าดำขึ้น ใส่กะปิแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ของเราเองค่ะ กินแซ่บแบบนัวๆนะคะ น้ำปลาร้าของเราไม่เค็มนะคะ นัวพอดีเลยค่ะ ใส่ชูรสนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ อันนี้มันจะออกหวานนิดนึงค่ะ ถามว่าเค็มไหมของเราไม่เค็มเด้อค่ะ น้ำปลาร้าของเราไม่เค็มนะคะ อันนี้เป็นสูตรของเราเองนะคะ ลองทำดูค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ มีแค่นี้นะคะ ลองทำดูนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาแดกปลาร้า <laughs> แซบเด้ อืม มันก็เมื่อก่อนกินไม่เป็นหรอกค่ะ แต่พอกินไปกินมามันแซบแหม แต่ปลาร้าเนี่ยก็คือ อืม ปลาร้าต้องปรุงก่อนนะคะ ต้องปรุงก่อนค่ะ แซบ แล้วก็ใส่ อันนี้แหละ บักพริกแค่นี้กับวิธีทำที่บอกนะคะ ใส่บักพริกเข้าไป เนี่ย แค่นี้ ง่ายๆ ใส่พริกแค่นี้ค่ะ บางคนนี่ดิกับชะอมนะคะ นี่ชะอมค่ะ ผักขาค่ะ บางคนก็จะใส่น้ำกระเทียมดองหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าเราจะเอาแบบง่ายๆและสะดวกเรานะคะ ก็คือใส่น้ำตาลแค่นั้นแหละ แซ่บคือกัน แบบนี้ก็แซ่บ กระเทียมทน กระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองกับมี่คือกันค่ะ แต่ว่า อยากให้ท่านผู้ชมที่ดูเรานะนะ เอา เอาตามที่มีนะ ง่ายๆนะคะ สะดวกเนาะ แบบวิธีทำที่บอกที่ไม่มี น้ำกระเทียมก็ใส่น้ำตาลแทน มัน มันใช้แทนกันได้ค่ะ แค่นั้นละ ออกหวานนิดนึง ประมาณนั้น กินบักพริกสีจามได้ป่ะเนี่ย ก็แซ่บเลย เป็นเมนูที่แบบ ได้เลย แต่ปลาร้าของเราไม่เค็มนะคะ ขนมจีนของเราก็ทำเหมือนขนมจีนบีบใหม่ๆเลย แค่ต้มแค่นั้นนะคะ เป็นขนมจีนเส้นสดตากแห้งนะคะ ไม่ใช่ขนมจีนหมักด้วยค่ะ แซ่บ ลองทำอะไรง่ายๆดูบางที คิดว่าโอ๊ยไม่ใส่ปลาไม่อะไรมันจะนัวหรอลองแซบแซบ ตามสูตรมันกินกับไข่ปิ้งค่ะ แต่ว่าปิ้งกับแซบเหมือนกัน มีแค่กะปิ น้ำปลาร้าแค่นั้น แซบเลย ลองเบิ่งทำไมเลิศแท้ ซื้อสิบห่อแถมหนึ่งห่อเป็นสิบเอ็ดห่อสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ น้ำปลาร้า สามขวดหนึ่งร้อยบาทค่ะ หรือซื้อเซ็ตความนัวใส่ก็ได้ ใส่น้ำปูเข้าไปนิดนึงให้มันสีมันนวลๆดำๆแซ่บค่ะ บางคนเขาก็ใส่สีเป็นน้ำปลาร้าแต่เราไม่ได้น้ำปลาร้าของเราไม่ได้ปรุงแต่งแบบอะไรแบบ อะไรแบบนั้นก็คือเราใช้ น้ำปลาร้าของเราเองเนาะ เออหมักเห็นมือจังสี่เฮ้ย อยู่ว่าสุภาพ มันง่อยยากนะ น้ำดำๆก็เกิดจากน้ำปูเราเนี่ยแหละค่ะใส่เข้าไปเลย โดยธรรมชาติ ปลาร้าไม่มีดำหรอก <laughs> แซ่บๆนัวๆแบบง่ายๆเอามือหยุมด้วยค่ะ ขั้นตอนที่ถูกต้อง กินคนเดียวหรือกิน กินคนเดียวลองเอามือหยุมดูแบบนี้นะอร่อย มันอาจจะเปื้อนหน่อย แต่มันได้อรรถรสกว่ากันไหมคะ อรรถรสในการกิน กว่ากัน ผักก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ มีแค่กะหล่ำผักบุ้ง แล้วก็ถั่วฝักยาวแค่นั้นค่ะ เป็นผักลวก แซ่บ หาผักบุ้งอ่อนๆเด้อ อืม ผัก ผักแห้ง มื้อหน้ามาเฮ็ดข้าวปุ้นเมืองเลยค่ะ ข้าวปุ้นน้ำแจ่วนะ ตำน้ำแจ่วนะ แซ่บคือกันนะ ชุดครบเซ็ต สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทคือปลายทาง ส่วนโอน สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวสิลงไว้ให้ แซ่บ บอกเลย บ่ใส่ผักขากับสิแห้งแซ่บ นี่แต่ผักลวก บ่เหม็นพร้อม แซ่บ แซ่บไปคนละแบบ ยุคดีสมัยนี้ทำกินเองที่บ้าน ลองเฮ็ดเบิ่ง ทำเป็นมันก็สนุกกับมันนะคะ ทำกับข้าวเนี่ย มันมีความตื่นเต้น มันมีความตื่นเต้นให้เราตลอดเวลาในการทำกับข้าวนะ เพราะอะไร ฉันไม่รู้ว่าฉันใส่ใส่ถูกไหมแบบนี้ ฉันใส่ถูกไหม มันบอก พอออกมาแล้วกินได้หรือเปล่า <laughs> มันจะมีความตื่นเต้น กินได้หรือเปล่าว่าพ่อได้ปะเนี่ย เอาไปให้เพื่อนชิมได้ปะเนี่ย เขาจะกินของเราไหมวะเดมาหมดไหมเนี่ยความตื่นเต้นมันมีทุกทุกขั้นตอนกระบวนการบางคนก็สิว่าว่าฉันทำไม่อร่อย มันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะคะ อันนี้นะ ฝึกไปเรื่อยๆแหละ มันก็ไม่มีใครทำอร่อย ถูกปากไปซะทุกคนหรอก ขอแค่ถูกปากเราก็พอ จริงๆ เออ ถูกปากเราก็พอละอันนี้ทำถูกสูตรหรือเปล่า ใส่เข้าไปเลย ใส่อันไหนก่อนหลังใส่เลย ใส่สุดท้ายออกมากินได้เหมือนกัน อีเหลี่ยอืมมันไม่สูตรตายตัวดอก สุดท้ายเขาปากได้กินอิ่มแซ่บจบทำไปทำมาเราก็จะมีเทคนิคของเราเองใช่ปะว่าจำเป็นว่าเออโอ้สุดยอด บอกเลย เลิศเลิศเลิศจะไปเอาข้าวปุ้นมาเติมซะอีกค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆนะคะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ